สวัสดีครับ พบกับรายการ Auto Update by Grand Prix Online ครับ วันนี้ฮะเราอยู่ในบรรยากาศของบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 43 ตอนนี้ฮะด้านหลังของผมนั่นคือบูธมิตซูบิชิฮะวันนี้ฮะเราจะพามาดูรถมิตซูบิชิ รุ่นใหม่ๆนะฮะแล้วก็รุ่นที่เขาเพิ่งมีการ เปลี่ยนแล้วก็อัปเกรดอะไรขึ้นมา เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในบูธมิตซูบิชิมีอะไรกันบ้างพร้อมโปรโมชั่นเด็ดๆภายในงานนี้ครับไปครับ อ้าวเราเข้ามานะฮะเราก็ โดดเด่นเลยนะฮะที่เราเห็นกันอยู่ตรงนี้นะฮะนั่นก็คือ Mitsubishi RALLIART นะครับที่ทาง Mitsubishi เขาจับมานะฮะจับเจ้าตัว Triton นะฮะ มาตกแต่งนะครับ ในลวดลายของ RALLIART นะครับโหสุดยอดมากฮะดู สวยงามมากฮะทั้งสติกเกอร์ทั้งลายนี่ เรียกได้ว่าจัดเต็มกันเลยทีเดียวนะฮะ นี่อันนี้เป็นในรูปแบบของ Mitsubishi Triton นะฮะ ถัดมานั่นก็คือ Mitsubishi Pajero Sport นะครับผมที่มีการตกแต่งแน่นอนฮะมีการตกแต่งแล้วก็ชุด part ของ RALLIART เข้าไปนะฮะทำให้รถดู เป็นสไตล์แบบ รถ crossover นะฮะรถแข่งแบบโอ้โห เรียกได้ว่าซิ่งมากนะฮะนี่ที่สำคัญฮะแน่นอนฮะสัญลักษณ์ของ RALLIART นั่นคือ <laughs> นี่ มันกลับมาแล้วครับบังโคลนแดงพระเจ้าช่วยนะฮะบังโคลนแดงกลับมาแล้วครับของ RALLIART ที่เมื่อก่อนเขาแบบหากันมากเลยนะฮะแล้วรุ่นนี้ก็มีความพิเศษตรงที่มีลายนะครับทั้งหมดอย่างที่เห็นกันนะฮะแล้วก็มีชุดแต่งอยู่ด้านของเป็นของ RALLIART นะฮะมีสัญลักษณ์ของ RALLIART อยู่ตรงกลางนะครับผม Mirage นะฮะอันนี้ Mirage ครับผม Mitsubishi Mirage นะครับที่มีการตกแต่งด้วย RALLIART เช่นกันฮะมีทั้งสติกเกอร์ บังโคลนสีแดงนะครับแล้วก็ ล้อที่พ่นสีดำลงไปทำให้รถดูสปอร์ตดูซิ่งมากยิ่งขึ้นที่สำคัญฮะบังโคลนตรงซุ้มล้อด้านหน้านะฮะ แล้วก็ด้านหลังเป็นชุดแต่งของ RALLIART เช่นกันฮะเป็นลาย Kevlar นั่นไงนะฮะ ก่อนที่เราจะไปดู Xpander ครับกับ New Xpander เรามาดูตรงนี้ก่อนดีกว่านะครับนั่นก็คือ Mitsubishi Outlander PHEV นะครับอันนี้คือเขาแบบถอดกระดองออกมาทำให้เราเห็น ภายในของเจ้านี่ครับ Outlander PHEV ว่ามีอะไรกันบ้างนะฮะก็เป็นเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรนะครับนะฮะแล้วก็มี Power Drive Unit อยู่ตรงนี้นะฮะ Generator แล้วก็ พวก Front Motor อะไรอย่างเงี้ย ทำให้ดูภายในว่า ภายในของ Outlander คันนี้มีอะไรบ้างนะครับผมนี่ แล้วพอครอบกระดองไปเสร็จมันก็คือตัวนี้ฮะ นะ Outlander PHEV นะครับเรียกได้ว่าเป็นรถที่ น่าใช้อีกหนึ่งรุ่นนะฮะ แถมประหยัดน้ำมันถึง 52.6 กิโลเมตรต่อลิตร พระเจ้าช่วยประหยัดมากจริงๆนะฮะ อันนี้ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับก็ราคา 1,749,000 บาทนะครับ แล้วมีโปรโมชั่นอะไรก็เข้ามาดูกันนะฮะผม อันนี้ที่เห็นนั่นคือ Xpander Cross นะครับ ตัวนี้ยังเป็น Cross เป็นรุ่นก่อนที่จะเป็น New Xpander นะครับผมนะรุ่น Cross นี่ก็ราคา 919,000 บาทนะฮะ ก็เป็น MPV 7 ที่นั่งนะครับผมครับผมตอนนี้ฮะเราอยู่กับเขาเรียกอะไร Product Expert นะครับผมกับ New Mitsubishi Xpander นะครับผม คันนี้มีการเปลี่ยนอะไรบ้างครับผม
อันนี้จะเปลี่ยนเป็นโฉมใหม่ค่ะทั้งไฟหน้าจะเป็นตัว
ครับ
T-shape ค่ะ
ครับ
ช่วยให้ไฟสามารถมองได้กว้างไกลขึ้น แล้วก็ส่องสว่างมากยิ่งขึ้นค่ะ
อ๋อ มันก็ดูแบบใหญ่และสวยงามกว่าเดิมรุ่นก่อนหน้าเยอะเลยนะครับด้านบนนี่เป็นอะไรฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ กระจังหน้านี่ก็จะเปลี่ยนค่ะเป็นสีดำทั้งหมดให้ดูแบบสวยหรูขึ้นค่ะส่วนอันนี้เป็นไฟเลี้ยวค่ะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็เป็นไฟหรี่
ไฟเลี้ยว โอ้
ใช่ค่ะ
ครับผม ด้านล่างก็เป็นชุดแต่งที่เป็น
ใช่ค่ะ
fog lamp มาให้ด้วยนะครับผม
ใช่ค่ะ ส่วนล้อแม็กของเราจะใหญ่ขึ้นค่ะ
ล้อแม็ก
เป็นขนาด 17 นิ้ว
รุ่นก่อนหน้าเป็น 16ไหม
อา ค่ะ
แล้วก็อัปเกรดเป็น 17 นิ้วแบบลาย
ใช
two-tone เนาะ
่ใช่ค่ะ ทำให้ล้อดูใหญ่ขึ้นใช่ค่ะ
ใหญ่ขึ้นนะครับผม
แล้วก็จะมีส่วนของกระบอกโช้คด้านหน้าและด้านหลังที่เราทำให้ใหญ่ขึ้น
ครับ อ๋อ มีการอัปเกรดทำให้แบบนุ่มและหนึบขึ้นนะครับโอ้โฮ
ใช่ ค่ะแล้วก็รถก็จะกว้าง กว้างแล้วก็ยาวขึ้น
อ๋อ ยาวขึ้นด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับอ๋อภายใน
ส่วน ภายในจะข้างประตูนี้พิเศษมากค่ะอันนี้ที่เห็นเนี่ยก็คือจะเป็นบุนุ่มเลย
ครับ ครับ
ด้วยมือค่ะ เย็บด้วยมือ
เย็บด้วยมือ
ใช่ ไม่ได้แบบว่าเอาลายมาพิมพ์เฉยๆใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ เป็น handmade เหรอครับ อ๋อ แล้วก็ตรงนี้ด้วยรอบคันแล้วภายในมีการปรับเปลี่ยนอะไรอีกไหมครับ
มีใช่ ใช่ค่ะ มีเป็น
พวงมาลัย
เกียร์พวงมาลัยเป็นปกติพวงมาลัยรุ่นเก่าเนี่ย
ครับ
เวลาเราเลี้ยวเนี่ยมันจะคืนตัวยากใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเขาออกแบบปรับมาให้เรา
ครับ อะฮะ อ๋อ
สวิตช์กลับมาง่ายขึ้นคืนพวงมาลัยง่ายขึ้นค่ะแล้วก็เป็น
อะฮะ ครับ
CVT เกียร์ CVT ใช่ค่ะ
การเป็นเกียร์ CVT แล้วนะครับเมื่อก่อนเป็น 4 speed นะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็น CVT ทำให้
ใช่ ค่ะ
รถนี่วิ่งได้ smooth ยิ่งขึ้นนะครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ส่วนของหน้าจอของเราเนี่ยจะใหญ่ขึ้นเป็น
ครับ
9 นิ้วค่ะ
โอ้โฮ อันนี้ Android Auto Apple CarPlay ได้ไหม
ได้ค่ะใช่ค่ะ
ได้นะโอ้โฮ
แล้วก็อันนี้พิเศษตรงที่ว่าเป็นปุ่ม Max Cool ค่ะ เวลาคุณพี่จอดรถทิ้งไว้กลางแดดเนี่ย
อา ครับ
ขึ้นรถมาสามารถกดปุ่มนี้แล้วก็เย็น
โอ
ทั้งหม้ดได้เลย
ครับผมโอ้โฮ
ใช่ค่ะ ส่วนเบาะของเราก็พิเศษค่ะ
เบาะ อืม
เป็นเบาะ Heat Guard
ครับ
เวลาจอดรถตากแดดเช่นกัน
ครับ
อุณหภูมิของเบาะจะไม่ร้อนเท่าอุณหภูมิเบาะทั่วไป
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตัวนี้แล้วก็ที่วางแก้วค่ะ
ครับ
ทำให้ไซส์มีขนาดใหญ่ขึ้น
อืม
สะดวกมากยิ่งขึ้น ส่วนภายในตรงเนี้ยสำหรับคุณผู้หญิงที่มีห่อทิชชู่
ครับ
สามารถเสียบเข้าไปในนี้แล้วก็ดึงใช้ได้เลย
อ๋อ
ใช่ ไม่ต้องไปเอื้อมแบบ
อ๋อ โอเค
ในเก๊ะ ใช่ค่ะ
ได้
ส่วนแอร์เนี่ยเราก็จะแยกหมดเลยค่ะ
ก็มีทั้งด้านหน้าตรงกลางแล้วก็
ด้านหลัง
แอร์หลังได้แอร์หลังสุดช่องหลังสุดก็มีนะฮะ
ส่วน
โอ้
เป็น USB ค่ะตรงคอนโซลกลางของเราเนี่ย
ครับผม
จะเพิ่มรูเสียบชาร์จ Type C ให้
ครับ อ๋อมี Type C ให้ครับผม
ที่เป็นตัวชาร์จเร็ว ใช่ค่ะ แล้วก็มีที่จุดบุหรี่ไฟฟ้าอีกตรงนี้อีกหนึ่งจุด
โอเค
ใช่ค่ะพี่
รถคันนี้สามารถพับเบาะได้กี่รูปแบบครับผม
อันนี้สามารถพับได้เป็นนอนค่ะ รูปแบบเดียว
อย่างนี้เข้าไป
ใช่แบบนี้ ใช่ถูกต้องค่ะ ดึง
ครับผมอ๋อ
ใช่แบบนี้
แล้วด้านหน้าก็แฟลตเรียบเข้าไปนะฮะ
ใช่เรียกเข้าไปเป็น60-40
ครับผม
ใช่ค่ะ
พับได้รูปแบบเดียว
ใช่ค่ะรูปแบบเดียว
ครับผมอ๋อแต่ก็ว่ามีพื้นที่เก็บของเยอะขึ้นนั่นเองนะฮะ โอ้โหโอเคครับผมอันนี้คือ New Mitsubishi Xpander นะครับสำหรับเครื่องยนต์นะฮะยังเป็นเครื่องยนต์เดิมนะฮะ 1.5 ลิตรนะครับ 105 แรงม้านะครับผมประมาณนี้นะครับอันนี้คือ New Xpander สุดท้ายครับก่อนที่เราจะเดินออกจากบูธ Mitsubishi เรามาถามโปรโมชั่นดีๆกันดีกว่าฮะทาง Mitsubishi มีโปรโมชั่นอะไรบ้างครับวันนี้
ครับผมทางมิตซูบิชิเรานะครับก็จะมีโปรโมชั่น บำรุงรักษาฟรี 5 ปีครับผมประกันภัยชั้น 1 1 ปีนะครับผมและก็ยังมี ดอกเบี้ยพิเศษ 0% 4 ปีครับผม
โอ้โหเป็นไงฮะ 0% 4 ปีนะฮะแล้วก็แถมประกันแถมอะไรเยอะแยะมากมายอันนี้คือแคมเปญกลาง
ใช่ครับ
ถ้าใครอยากรู้รุ่นย่อยๆของเขานะครับมีแคมเปญอะไรบ้าง มาดูกันในงานนี้ฮะนะครับวันที่ 23 มีนาถึง 3 เมษายนนะครับผมอย่าลืมกันนะครับ และทั้งหมดนี้นะฮะก็คือรถเด่นๆและโปรโมชั่นดีๆกับบูธมิตซูบิชิภายในงานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 43 นะฮะ และอย่าลืมนะฮะกดไลค์กด Subscribe ให้กับ Auto Update by Grand Prix Online นะฮะพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปนะครับสวัสดีครับ